ครับ Mister Landscape MLT สระบุรีนะครับผมฟลุ๊คครับ
มีการเตรียมตัวสำหรับการประกวดรอบเวทีนี้ยังไงบ้างครับ
อ่าจริงๆแล้วก็เตรียมตัวมาประมาณนึงแต่ก็เห็นผู้เข้าประกวดแล้วก็แอบมีตื่นเต้นนิดนึงแต่ก็ดีใจที่เจอทุกคนครับก็ สนุกมากครับวันนี้กิจกรรมการประกวด
เป็นเวทีแรกไหม
อ่าอันนี้เป็นเวทีที่สองครับผม
มีการเอาประสบการณ์จากเวทีก่อนหน้านี้มาปรับให้ตัวเองดีขึ้นในเวทีนี้ยังไงบ้าง
ก็มีการกล้าแสดงออกมากขึ้นกล้าเข้าสื่อมากขึ้นการตอบคำถามหรือการโพสต์กับหน้ากล้องครับเราก็จะชินมากขึ้นด้วยใช่ครับ
ให้คะแนนตัวเองเต็มสิบจากรอบนี้แล้วคิดว่าตัวเองได้กี่
ตอนนี้ให้ แปดจุดห้า แล้วกันครับ
แล้วรอบ final ล่ะเราพร้อมสิบไหม
เกินแน่นอนครับผม
เอาโอเคเริ่มมั่นใจแล้ว อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะ พูดถึงเสน่ห์ในตัวเราที่จะมัดใจกรรมการในเวทีนี้คิดว่าคืออะไรและเพราะอะไร
ก็น่าจะเป็นรอยยิ้มแล้วกันครับผมเพราะว่า
แล้วขึ้นเวทีโปรยิ้มเลย
ใช่
โอเคแล้วยังไงอีก
รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนยิ้มหวานแล้วก็มีความจริงใจครับ
อืมโอเคยังเห็นด้วยเนาะโอเค อ่ะสุดท้ายให้ฝากขอกำลังใจแฟนคลับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามตัวเองเป็นด้วยจริง
ครับก็ฝากช่องทางการติดตามเป็น Instagram ครับผมก็ ธนากร ฟุกครับ แล้วก็ฝาก สื่อต่างๆหรือ แฟนคลับนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบผมก็ เชียร์จังหวัดสระบุรีด้วยครับแล้วก็แบ่งใจให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับผมครับ
โอเคครับ